จริงพี่อยู่มาครับเคยทดลองแล้วมันได้จริงๆ
แต่ว่าตอนนี้พี่ได้ stick อะท่าน ไม่ได้
อืม
sapling แต่ได้ stick อะ
นี่แบบมันไม่ไปเกาะ jungle เหรอว่ามันไกลนะฟัง
มีของไม่ drop บ้างวะ ถ้าไม่ drop นี่ปรับเป็นโหมดครีเอทีฟแล้วเสกของเอาแล้วนะ ใช่ไหมท่าน
แล้วแบบมันมีสองข้างอีกข้างหนึ่งเป็น
ทำไมมัน drop อย่างอื่นนอกจาก sapling วะเนี่ย มัน drop แอปเปิลมาทำไม ถ้าไม่ได้ sapling ก็ไรค่ะ ใช่ไหมท่าน ไม่ drop sapling ดีเหลือเกินดีที่สุดในจักรวาลปรับเป็นโหมดครีเอทีฟท่านปรับ เพื่อ sapling ของเรา <laughs> ยอมได้ ยอมโกงเพื่อ
อืม
sapling คน
ระหว่างรู้ไหมมันมีสองข้างของหมวดเกียร์ที
มาได้ sapling แล้วมาปรับเป็นโหมด ปรับเป็นโหมด survival เลยได้ได้ sapling แล้ว
ระหว่างอย่าลืม
เข้าใจ
นี่ปรับตรงนี้ด้วย
เข้าใจ ชิวๆเข้ามา ใช่แล้วท่าน พวกเรานี่เก่งจริงๆเลยเนาะแป๊บเดียวก็หา sapling ได้แล้วแถมยังได้มาฟรีๆอันอีก ว้าว ท่านพี่มีของในตัวเยอะเลยนะแอปเปิลก็มี ถ้าพี่แปลว่าไม่อยากได้ของเย่ตกแล้วของไม่ ตายแล้วของไม่ตก
เออยังสนามมวยบนสกายบล็อกอย่างนี้อ่ะ
ก็ทันทีพี่ตกลงไปก่อน
นี่สนามตืดตืด
ถ้าอยากจะแกล้งพี่ต่อพี่จะฆ่าท่านในชีวิตจริงนะ
โอเค
ไป เอ้าว่าแต่ฟ้า ฉันตกตายเอง ฉันมันแค้นแก
ไอ้ด้ามีไอ้ด้ามี
เราจะปรับตัดเป็นตอนที่เรามี bone meal เลย
มีมว งข้างหลังมี
นี่ครับตอนนี้เราก็มี bone meal แล้วเป็นไงโอ้
จะมีเงินอยู่หนึ่งร้อย
ในท่านนะ นี่คือขวานของแก
ตืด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 มันทางไม้โออีบีไม่ใช่เหรอ
ขวานเทพเจ้าทอ ออกไปแกทำให้ฉันไม่สามารถตัดต้นไม้ได้
เดี๋ยวค่ะมันน่ามีบล็อกไม้สองบล็อก เอาไปเลย
คุณนายพิทักษ์กำลังไลฟ์สดอยู่ยอดมากคุณพ่อ
ระหว่างขยับไป
ค่ะไม่เป็นไรตอนนี้เราจะปลูกต้นไม้สักสิบต้นก็ได้แล้ว bone meal ทำไมต้นที่สองมาโดนแฟบ drop sapling ทำไมต้นแรกมันไม่ drop วะ I have a thing I have a thing ใช่ไหมท่าน
ข้างหลังทำไมเกาะทะเลทรายกว่าเหรอมันน่าเบื่อนะเกาะได้อ้าวไม่
ของไม่ตกท่าน
ต่างๆความไม่ตัวจริง
หรือปรับเป็นโหมดของไม่ตก
ถ้ามันแบบมันขวางหรือว่าแบบนี้มันใจดีแบบ
มันใจดีมันปรับเป็นโหมดของไม่ตกให้อยู่แล้ว
ฮะ
พี่ปรับไม่เป็นหรอกพี่กระโปง โอ้น้องฉันเป็นบ้าแล้วทุกคนเต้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 นส่งที่บ้านด้วยเทียวเพียนไป
ตึ๊ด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 
เดี๋ยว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 ดูเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
บางทางแค่น้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ท่าน
เดี๋ยว
ไง แกเจ้าน้องชายชั่ว แกต้องตายนี่คือวันตายของเจ้า
มือเดียวไม่มือ
โอ้ไม่นะพอแลบตก
ตึ๊ด
นั่นเสียงกลาหรือเสียงอะไรนะ ว่าแต่กามาร้องอ้า อะไรวะ เออวะ อะไรของมันอีกแล้ววะ ตี
แล้วหลังมองไปที่หน้าในท่าน
นะ
หน้าในท่านเกมนะ
นี่คือ skin ของเรา
นี่คือ skin ก่อนในท่านฮีโร่
นี่คือ skin ของเราหัวล้านเมียนคุง
นี่คือ skin ของในท่านฮีโร่บายคุง
มีด้วยเหรอวะ มันไม่มีไม่ใช่เหรอท่านฮีโร่บายคุง นี่มีฮีโร่บายคุงของจริง นี่คือวันตายของเจ้าเจ้าในท่าน อะไรวะ เมื่อกี้นี่มันอะไรวะ ทำไมเห็นมันวาร์ปขึ้นมา ทำไมเห็นมันวาร์ปขึ้นมาแล้วมันก็ตกลงไปอีกรอบนึงแบบนี้วะเนี่ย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 เดี๋ยวทำให้ดูนะทุกคน นี่คือวันตายของเจ้า จะโดดไปตามมาทำไมวะ นะ นี่คือวันตาย
เจ้า
แกนั่นแหละ ข้อมูลเตรียมเฉยช่างแม่ง อยู่ได้แหละ
นี่คือวันตายของเจ้า
เจ้าหามเจ้าทาง ไหนท่านพี่จะต่อทางแก เจ้าหำเจ้าหมด แก แกนี่คือวันตายของแก ไอ้ท่านของพี่ แกแกไม่มีสิทธิ์ขยับ สิทธิ์ขยับแกไม่มี ไม่มีไม่มีสิทธิ์ขยับ ไม่มีสิทธิ์ขยับเพราะฉันจับโทรศัพท์แกไว้แล้ว นี่น่าเห็นไหมฝแลบวางทั่วก่อเลยตอนนี้จะวางเป็นลายพื้นแล้วเนี่ย เฮ้ย จะวางเป็นลายพื้นแทน
เราอยากไม้อีกหนึ่งชิ้น
ตืดตืดเดือด จะตัดไปตอนที่ถึงเกาะทะเลทรายเลยเลยแล้วกันเอาล่ะตอนนี้เราก็มาถึงเกาะทะเลทรายกันแล้วเย้เย้
ระหว่างนี้ต้องอย่าง
น้องไปไหนวะช่างแม่ง
เอ้ยต้องอยู่อยากจะแบบ
เออมีน้ำ
ระหว่าง ดึงดึงดึงนี่
ใช่ใช่ใช่ อ่ะแคปตัสแกล้งฉัน กว่าฉันจะพังแล้ว แคปตัสแกตายปะ กระต่ายน้อย มันโง่อีกแล้ว ท่านดาวถังน้ำมาเดีย
บะเกะไม่ข้างล่างนี้มีกล่องด้วยอะฟัง
นี่ดิ แล้วกล่องทำแมวอะไรออกไป
แต่ไอ้ตั้งตั้งชื่อเกาะนี้ว่าเกาะที่สอง
โอ้โหมีเมล็ดพืชพันธุ์ ใครมันขโมยแตงโม
สร้างเอง
พี่เต้เป็นไฟเยอร์รักฉัน <laughs> กลับบ้านอย่างปลอดภัยและไว
แก
อะไรวะเนี่ย
แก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 
ยา อ่ะว่าจะ ต้นไม้ผักฉันตกเกาะ
ต้นไม้
ตกตกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่
ต้นไม้
แล้วฝ่ายทำไมไม่ตัดต้นไม้อ่ะต้นไม้มันอยู่ใกล้ยาบ้านะ
โอ้ ต้นไม้เกิดฝนกันแย่ แกปนบนมิวไปโคตรเยอะแย่ดีจริงๆ ดีจริงๆ
สีตรงไหนวะ
ดีเหลือเกิน
ดีครับทำไมถึงดี
ต้นไม้ ต้นไม้ แกง
ต้นไม้บานาน่าใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ดีนะของไม่ตก ภาคฟเวอร์ ออกไป นี่คือวันตายของเจ้า
แต่ว่าอยากจะต้นไม้
หามเท่ามด
ไม่งั้นเราจะเอาไม้พวกนี้เอาไปต่อ ต่อไปเกาะต่อไม่งั้นเราจะใช้
ไม่งั้นพี่จะเอาไม้ทุบหัวท่านตาย
เราจะไปที่สกายบล็อกปกติ
ไม่ละน้ำโอ้ตัวกลายเป็นหิน ใครมันเอาไม้ สแลบมาวางไว้ตรงนี้วะ ไม่ไม้สแลบฉันจะลงไปตามแกไม่ ไม่นะฉันจะลงไปตามทำไมวะเนี่ย
แต่
แหมพ่อดีใจใช่ไหม แก แก แก
น้ำหวานยายยืมมากว่าที่หนึ่งยังไง
ดุบ ดูดุบดูดูดูดุบ ร้านพี่ขึ้นไปอย่าคิดว่าพี่จะขึ้นไปไม่ได้ ในท่านท่านเปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่อง เปิดก่อนนั่นอย่าเพิ่งออก นายท่าน ท่านนั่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 น แกใช่ไหม ฉันจำได้
ดึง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 
ตกก็ตายเป็นพระทหารพ่อมด
เออไม่ต้อง
ไอ้มันตีวะ ไม่เจ็บเลย
ตายดูนี่
แถมตีมันรอบเดียวมันยังตกไปตาย
ตืดตืด
ใครมันช่างโง่ช่างปึก
ตืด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 
ฟลอเฟเลีย ในท่านเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่จะตาย แอปเปิลลูกเดียวในมือฉัน เจ๊ต้องตาย ในทางที่จะขุดแกไม่มีสิทธิ์ในการเล่นฉันหนีบฉันหนีบโทรศัพท์แกไว้แล้ว เย้ ฉันปล่อยแล้ว ตายไปซะ พี่จะขุดที่เก็บแหมท่าน กวนคนขุด มันอยากตายของจริงว่ะ ข้ามันปีน เดี๋ยวแป๊บพี่พี่จะไปเปิดกล่องทำไมวะ น่ะมือพี่ลั่นไปเอง อย่าแกคิดเหรอว่ามันจะเปิดกล่องทำไมวะ มันจะเปิดกล่องทำไมวะ ท่าน คลิปมันจะไม่มีวันจบก็เพราะแบบนี้แหละนะท่าน เอาเป็นว่าถ้างั้นเราขอ ไปกันก่อนนะแต่ก่อนไป ไปไกลๆ
เราไปสู้กันในสนามมวยตัวหมา
อยู่ไหนวะท่าน ออกทำไม